สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับหลังจากพี่ทองนะครับพี่ใหม่นะครับน้องเหินฟ้านะครับได้รถเข้ามาติดฟิล์มวีการ์ดซูเปอร์นาโนเซรามิกแล้วก็เอามาติด หน้าจอ Android มิชิก้านะครับแล้วก็ติดลำโพง โมเรลนะครับวันนี้พี่ทองนะครับมาตามนัดนะครับหลังจากติดฟิล์มวีการ์ดซูเปอร์นาโนเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ได้เอา C-HR นะครับเข้ามาติดลำโพงโมเรลนะครับ แล้วก็ damp ทั้งคันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่นะครับคือ รถ C-HR ของพี่ทองนะครับหลังจากได้ติดฟิล์มวีการ์ดซูเปอร์นาโนเซรามิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อปีที่แล้วปีนี้นะครับเข้ามานะฮะ ตามสัญญาตามนัดนะครับเข้ามา damp ทั้งคันนะครับ damp หลังคา damp พื้น damp ประตูนะครับนอกในนะครับ อ่าฮะแล้วก็ติดลำโพงโมเดลนะครับ Tempo นะครับ ทู เว หกศูนย์สอง นะครับแล้วก็โมเดลนะครับ Tempo อ่าหกศูนย์สอง Intara นะครับนะฮะ เดี๋ยวเมื่อเสร็จแล้วเรากลับมาพบกันนะครับว่า รถจะเงียบขนาดไหนนะครับนี่นะครับ หลังจากยังไม่ได้ damp นะครับ เสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วตอนนี้หัวหน้าช่างเฟรมกำลังถอดนะครับหัวหน้าช่างเฟรมช่างโอมนะครับกำลังจะทำการรื้อนะครับข้างในนะครับก็จะเป็นพลาสติกอย่างนี้ลำโพงเป็นลำโพงกระดาษอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลำโพงโมเดลนะครับ ทู เว หกศูนย์สอง คู่หน้านะครับแล้วก็หกศูนย์สอง Intara คู่หลังนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับแล้วก็ damp ด้านนอกเสร็จเรียบร้อยจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะอันนี้เสียงที่ยังไม่ได้ damp นะครับ และอันนี้เสียงที่ damp แล้ว เห็นไหมครับแตกต่างกัน มากๆเลยนะครับ นี่การ damp หลังคานะครับ แดมทุก ซอกทุกมุมนะครับหลังคาฝนตกก็จะเงียบขึ้นแล้วก็ช่วยให้รถเย็นขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการแดมพื้น แดมฝาท้ายนะครับ การแดม ด้านในนะครับ แดมภายในประตูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการ แดมด้านนอกนะครับ
นี่นะคะ ตอนนี้กำลังรื้อพื้นนะคะ
หรือหลังคาแล้วนะครับ เราทำการแดมเสา A เสา B นะฮะข้างนะฮะ ฝาถังน้ำมัน ที่ใส่ยางอะไหล่ นี่นะครับ เราจะแดมหมดเลย แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแดมรถ ซี เอช อาร์ คันนี้กับหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับเรามาดูกัน นี่นะครับคือการแดมแผ่นแดม Data System นะครับแดมทั้งคันนะครับนะฮะนอกในนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อนะครับแล้วก็ เสา A เสา B นะครับ นะฮะแล้วก็หลังคา ดูนะครับนี่นะครับนี่คือแผ่นแดม Data System ของอเมริกานะครับ นะฮะให้ความสะท้อนเสียงนะครับแล้วก็ ทำการนะครับ แดมประตูนอกในนะครับใส่ลำโพงนะครับโมเดลนะครับ Tempo นะครับหกศูนย์สอง Intera นะครับคู่หลังนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ และนี่คือการแดมพื้น นะฮะ ตรงที่ไม่ได้แดมตรงนี้คือที่ปิด แบตเตอรี่นะครับของไฮบริดนะครับและนี่นะครับคือการแดมพื้นยันไปถึงสุดข้างในเลยนะครับนะฮะแต่ตอนนี้เรา แม็กไปแล้วเลยไม่ได้เห็นนะครับนี่นะครับ ส่วน ประตูด้านหน้านะครับ แดมนอกแดมในนะครับแล้วก็ ติดตั้งลำโพงโมเดลนะครับ Tempo หกศูนย์สองเอ่อ two way หกศูนย์สองนะครับนะฮะให้พลังเสียงให้เป็นเวทีเสียง ที่นุ่มนวลสวยงามนะครับอันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้นะครับ พื้นรถ จะไม่มีความสะเทือนเลยนะครับ นะฮะ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ และนี่คือ ฝาท้ายนะครับ นะฝาท้ายแล้วก็แดมนะครับ นี่นะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปเลยนะครับนะฮะ ฝั่งขวาก็เช่นกันนะครับ แดมนอกแดมในนะครับติดลำโพงโมเดลนะครับ Tempo นะครับ two way หกศูนย์สอง คู่หน้านะครับแล้วก็ ติด ลำโพง โมเดลนะครับเทมโปนะครับ หกศูนย์สอง อินทรานะครับนี่นะครับนี่คือการทำงานนะครับ เป็นงานที่ประณีตมากๆนะครับสำหรับ ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับโดยหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ปิด นะครับ การปิดนะครับ โอเคนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตาม ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามใน YouTube นะครับฝากกดกระดิ่งแล้วก็ ฝากกด ติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เหรอปลูกปลูกไอ้นี่รับคันกันเหรอ